ครับพี่น้องครับมาเจอกันต้นที่สองครับผม กับรังที่สองเนาะ ต้นอะไรไม่รู้ดำๆครับผมว่าจะขึ้นไต่เครือขึ้นไปนะครับผมว่าจะตีทอยมัน น่าจะขึ้นเครือได้ครับผม ลองไปลุ้นดูพี่น้องรังนี้รังแก่เนาะไม่รู้ว่าน้ำหวานจะดีเหมือนรังแรกหรือเปล่า ไปครับผมลุย พานมีพาลุย ครับสวัสดีครับสวัสดีพานพึ่งทุกคนครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ด้วยครับผม วันนี้อยู่กับช่องพานหมีแล้วครับผม พาเข้าป่ามาหาตีพึ่งเนาะออกจากบ้านมาไกลครับคนละพื้นที่กันวันนี้เรามาลองลุ้นดูครับสองรังอ่อนรังหนึ่งแก่รังหนึ่งครับผม ตรงนี้ผมเคยมาทุกปีนะมันจะมีเกาะหลายรังครับผมเข้าไปข้างในตามต้นเก่าๆมานะครับผม แสดงว่ายังไม่มีคนเข้ามาหาเขตนี้เดี๋ยวลองลุ้นดูครับผมว่ามันจะมีน้ำหวานหรือเปล่า ออกมากับหลานเหมือนเดิมครับผมมากับเจ้าดวงกำลังทำครบอยู่ ฝากด้วยนะครับผมคนไหนเข้ามารับชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมสองคนน้าหลานด้วยเนาะ ช่องผมก็จะเน้นหาอยู่หากินแบบนี้แหละครับผมทำทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตประจำวันด้วยมันเป็นชีวิตประจำวันของผมสองน้าหลาน หาปลามั่งตีผึ้งมั่งช่วงนี้ฤดูกาลผึ้งก็หาผึ้งเลยครับผมน้ำผึ้ง แทบไม่พอขายเลยช่วงนี้ มันไม่ค่อยมีเวลาหาเหมือนปีก่อนๆครับผมปีนี้สวนผมไม่ปิดยางเนาะ ผมกรีดยางกันอยู่เขาไม่ให้ปิดยางเขาให้ตัดข้ามปีเลยครับผมก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลา หาสักเท่าไหร่สองคนน้าหลานได้วันละลังก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมก็ พอได้เงินใช้กันครับผม วันนี้สองลังไม่รู้ว่าน้ำจะดีเหมือนลังก่อนๆหรือเปล่าเนาะเขตนี้ เดี๋ยวลองไปลุ้นกันครับผมแห้งแล้งมากเลยดอกไม้ใหญ่ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลยครับแถวเขตนี้ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปตีรังอ่อนก่อนเดี๋ยวผมจะขอตัดภาพไปต้นมะเดื่อเลยเนาะเดี๋ยวผมจะไปตีทอยก่อนครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตรงเกือบถึงผึ้งเลยครับผมไป ครับสวัสดีมันต้นครับผมนี่ครับผึ้ง เกือบถึงแล้วครับผมอีก ทอยสองตัวตีจับ น่าจะอ่อนผมว่าผึ้งรังนี้ เป็นต้นมะเดื่อครับต้นนี้ ตีนี่อีกตัว เดี๋ยว ยางไม่ธรรมดาเหมือนกันครับนี่ เหนียว ถึงแล้วครับผม อ่อนครับผมดู ขาวจั่วเลยพี่น้อง โอ้เหนื่อย หอบเลย <laughs> นี่ครับอีกฝั่งหนึ่ง นู่นครับหัวน้ำ ไม่ปิดตาครับผมมันอ่อน ตัวอ่อนกำลังกินแล้วครับผมหัวน้ำใหญ่ ใช้ได้ครับผม เดี๋ยวผมเปิดหัวน้ำให้ดูครับผม ดูครับ หัวน้ำอย่างใหญ่อ่ะพี่น้อง ตัดครับผม โอ้น้ำใหญ่จัด รังเล็กนิดเดียวเองครับผม รังไม่ใหญ่แต่น้ำใหญ่ ไหนมีดผมอยู่ไหนเอ่ย เกสรเกสร เกสรครับผม มีหน่อยเดียวเองทิ้ง ไม่เอา ขอหมดกับผมรังกำลังกินเลยอะ กำลังอร่อยครับแบบนี้ กำลังปิ้ง อะดมเก็บทำขี้ผึ้งดม อย่าลวงนะอยู่ตรงนี้นะ ถุง20 คูณ 30ครับผม เห็นหัวน้ำอุ้มๆไม่นึกว่า เห็นรังเล็กๆไม่นึกว่าน้ำจะใหญ่ขนาดนี้ โห โอเค โอ้โหน้ำยังใหญ่ นี่ครับพี่น้อง น้ำนำปีเลย แจ๋วแบบนี้เอเล่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม5-6 โล เดี๋ยวผมไปชั่งให้ชมครับที่บ้าน ไปครับลงเดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างครับผม ครับพี่น้องครับมาเจอกันต้นที่สองครับผม กับรังที่สองเนาะ ต้นอะไรไม่รู้ดำๆครับผมผมว่าจะขึ้นไต่เครือขึ้นไปนะครับผมว่าจะตีทอยมัน น่าจะขึ้นเครือได้ครับผม ลองไปลุ้นดูพี่น้องรังนี้รังแก่เนาะไม่รู้ว่าน้ำหวานจะดีเหมือนรังแรกหรือเปล่า ไปครับผมลุย
พรานหมีพาลุย
ลุยอย่างเดียว น้ำหวานดีมันรังแรกเปล่ารังแก่ ครับท่านผู้ชมครับขึ้นมาเกือบถึงแล้วครับผม สูงครับ ต้นนี้สูงกว่าต้นมะเดื่อครับผม นี่ครับรังผึ้ง แก่ครับรังนี้ ไม่รู้ว่าจะมีน้ำเหมือนรังอ่อนหรือเปล่าพี่น้อง โอ้โหแล้วรกเครือมากเลย ไปครับผมลุยกิ่งเล็กด้วย เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ผึ้งเลยครับผม มาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผึ้ง นี่ครับผม นู่นหัวน้ำอยู่นู่นเลยครับผม ปลายเลย อยู่ยอดเลยผมก็อยู่ยอดเลยครับนี่ สุดยอดพอดีครับนี่ <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นหัวน้ำกัน ว่าจะดีเหมือนรังแรกหรือเปล่า จุดครบเรียบร้อยครับผม ลุย นี่ครับผึ้ง ใหญ่อยู่ครับผม แก่จัดเลยพี่น้อง น้ำหยอดรังครับผมอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ด้วยนี่ ไฟลุกครับ นี่ครับหัวน้ำ ปิดตายครับผม ว้าควัน น้ำไหมนะ ตัวอ่อนมีนิดหน่อยครับผม อยู่ตรงนี้ก่อน มีน้ำไหมเนี่ย ดูครับน้ำทางนั้นเลยนี่ น้ำมันหยอดรังครับผม ปลายสุดเอื้อมเลยครับผม ภาพอาจจะชัดไม่ชัดบ้างขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง น้ำหวาน น้ำหวานอย่างดี ทำพี่น้องเอ้ย ยังเหลืออีกนะครับนะตามคอนเลยยาวเลยครับผมตัดหมดครับรังนี้ นี่ครับผมน้ำทั้งนั้น ดูครับยาวเลย หัวน้ำทั้งนั้นครับผม รังแก่ใส่2ถุงเลยครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวไปสรุปด้านล่างครับผม ครับท่านผู้ชมครับ กลับมาถึงบ้านแล้วครับผมได้แค่2รังครับผมรังอ่อนกับรังแก่เนาะนี่ครับผลงาน อันนี้รังอ่อนครับผม ประมาณ 5-6 โลเดี๋ยวชั่งกันดูครับผมน้ำดำปีเลยครับผมออกดำๆไม่รู้ดอกอะไรเนาะ นี่รังแก่ครับ น้ำออกเหลืองเข้มครับผม อันนี้ที่ว่ามันหยอดรังเนาะผมตัดมาแผ่นหนึ่ง นี่ครับเดี๋ยวชั่งรังอ่อนดูก่อน6 โลกว่า6 โลครึ่งครับผม รังอ่อนเนาะ น้ำดีกว่ารังแก่มั้งเนี่ย นี่ครับรังแก่
ดีนะไม่ใช่
5 โลนิดๆครับผม ประมาณ2 ลัง10 โลครับผมสูสี10 โลดิ
ไปแล้ว
ประมาณ7-8 ขวดครับผม
ตายเชื่อ
อย่าลืมนะครับคนไหนเข้ามารับชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไว้เพียงเท่านี้แล้วครับผมผมจะคั้นเลยเนาะ มี นานาก็ถามผมมาว่าน้ำผึ้ง แท้น้ำผึ้งปลอมเป็นยังไงน้ำผึ้งปลอมผมไม่รู้หรอกครับผมรู้จักแต่น้ำผึ้งแท้ครับเนี่ยครับแท้แน่นอนครับผมเพราะผมตีเองเนาะ ครับผมก็คลิปนี้ก็จะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย